ลิงบาบูนมักจะมีแหล่งน้ำลับๆเสมอเพราะพวกมันไม่ยอมบอกสถานที่ซ่อนขุมสมบัติของมันว่าอยู่ตรงไหน เมื่อชนเผ่ามาชะละารีเดินทางเข้ามาล่าสัตว์ในทะเลทรายคาราฮารีแห่งนี้ระหว่างการเดินทางเขาต้องหาแหล่งน้ำเพราะเขาไม่รู้วิธีสร้างน้ำจากรากไม้เหมือนที่คนป่าทำแต่เขามีวิธีของตัวเองที่จะสะ่อหาว่าแหล่งน้ำอยู่ที่ไหนขั้นแรกเขาจะเจาะรูที่จอมปลวกโดยที่แน่ใจว่าลิงบาบูลกำลังจ้องมองอยู่เพราะเขารู้ดีว่าบาบูลเป็นโรคที่สงสัยที่รักษามไม่หายขาดต่อมาเขาใส่มเมล็ดเมลอนป่าลงไปในรูที่เจาะขึ้นและดันให้มเมล็ดตกลงไปในโพรงกว้างจากนั้นเขาก็เดินตเตร่ออกมารู้ดี ว่าบาบูลกำลังร้อนรุมด้วยความสงสัยลิงบาบูลไม่เชื่อใจมนุษย์ผู้นี้เลยมันจึงทำเป็นไม่สนใจแต่จริงๆแล้วมันอยากรู้ใจจะขาดว่าเขาเอาอะไรใส่ลงไปในโพรงไม้ในที่สุดคุณชายขี้สงสัยก็พ่ายแพ้ต่อความอยากรู้มันต้องรู้ให้ได้ว่าอะไรอยู่ในนั้น มันเอื้อมมือเข้าไปคว้าเมล็ดเมล่อนไว้เต็มกำมือตอนนี้กำปั้นของมันใหญ่เกินกว่าจะดึงออกจากรูได้ถ้ามันฉลาดพอที่จะทิ้งเมล็ดเมล่อนมันก็จะสามารถดึงมือออกมาได้เสร็จเสร็จกันเพราะกว่าจะรู้ตัวก็สายไปเสีแล้วเป็นวิธีที่ฉลาดไม่เบาในการจับลิงบาบูน แต่เขายังต้องทําให้มันพูดเสียก่อนเขารู้ว่าเกลือเป็นสิ่งหายากในทะเลทรายแห่งนี้และบาบูลจะต้องกินเกลือเหมือนเป็นลูกกวาดจริงๆด้วยมันง่วนอยู่กับการกินก้อนเกลือจนลืมไปว่าตัวเองน่ะถูกจับอยู่และไหนไม่ช้ามันก็จะกระหายน้ําอย่างมาก วันรุ่งขึ้นมาชลา,ารีเข้าไปสำรวจดูว่านักโทษของเขาพร้อมที่จะพูดหรือยัง <c oughs> <c oughs> เขารู้สึกว่ากระบวนการล้างสมองสำเร็จลงด้วยดีจึงปล่อยลิงเป็นอิสระมั่นใจว่าในสภาวการอย่างนี้มันไม่สนหรอกว่าใครจะตามมันไปที่แหล่งน้ำลับหรือไม่ มาชลาฮารีไม่ได้มีตาเพื่อชมความงามของธรรมชาติสำหรับเขาแล้วน้ำเป็นสิ่งสวยงามที่สุด